ร้อนโว้ยโอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ นี่ครับวันนี้นะครับอ่าผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารของ Minecraft Pocket Edition ศูนย์จุดสิบห้าจุดศูนย์ นะครับ ดูดูดู สิบห้าจุดศูนย์ นี่ตรงนี้ครับ ซึ่งนี่ครับ อันนี้ก็เป็นรูปของนักพัฒนานะครับอ่าผมไม่ได้เอามาแจกอะไรทั้งนั้นนะครับอ่าตัวเต็มยังไม่มานะครับ เดี๋ยวพอเห็นรูปนี้แล้วคิดว่าตัวเต็มมาอ่านี่ครับ ต้องออกมาทวิตเตอร์ก่อน โอเคก็นี่ครับ ก็เป็นทวิตเตอร์ของนักพัฒนา Minecraft ครับ นี่ Minecraft Developer นะครับอ่า wanna be another อะไรสักอย่างนะครับ นี่เจสันเมเจอร์ใช่ป่ะไม่รู้ครับ โอเค ก็นี่ครับ เมื่อเช้านี้ประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับ นี่เขาก็ได้ทวีตรูปภาพสี่รูปนะครับ อ่า ก็นี่ครับ มีรูปหมูสามรูป แล้วก็รูป Minecraft นี่แบบนี้อีกหนึ่งรูปนะครับ อ่า ดูรูปแรกก่อนครับ นี่ก็เป็นหมูนะครับ นี่ก็หมูดูแครอทเนาะไออันนี้ครับ นี่ครับรูปนี้ นี่ดูครับ หลังหมูมีอะไรดูครับ ดูดูดูอ่า มี saddle ด้วยนะครับ อ่า ก็คืออานนะครับ ผมอ่านถูกไหม saddle เหรอใช่ป่ะไม่รู้ครับ โอเค ก็นี่ครับรูปต่อไปนี่ครับ เราสามารถขี่ได้ เอ้ย ขี่ได้เปล่าวะ น่าจะขี่ได้นะครับ อ่า เหมือนอยู่บนหลังหมูเลยหรืออาจจะยืนอยู่บนเนินดินอะไรแบบนี้ก็ได้ไม่แน่ใจนะครับ อ่า แต่ก็น่าจะขี่ได้นะ เพราะว่านี่ครับมี saddle มาแล้วเนาะ เออ ก็เนี่ยสามารถใส่อานให้หมูได้ครับ โอ้โห ขี่กันหมู เฮ้ย ขี่หมูกันหลังหักกันเลยครับ โอเค ก็นี่มีเบ็ด เบ็ดเกี่ยวกับอะไร เบ็ด เบ็ดแครอทนะครับ อ่า ก็เอาไว้แบบให้หมูมันเดินไปข้างหน้าด้วยนะครับ นี่ว้าวโอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งก็ตั้งหน้าตั้งตารอกันเลยนะครับ อ่า ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ อ่า เขาก็ได้ทวิตแบบนี้แล้วก็น่าจะมาจริงๆนะครับ เพราะว่ามีรูปอะไรแบบนี้ด้วยเนาะ เออ แล้วก็มี Minecraft ศูนย์จุดหนึ่งห้า อะไรแบบนี้ เออ ก็หวังว่าจะมานะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ อ่ะ ใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ โอ้โหเฮ้ย เร็วจังวะ